แต่ก่อนทำรอกตกปลาแล้วปัจจุบันได้มาทำชิ้นส่วนยานยนต์ได้ยังไง
ตาม motto ของบริษัทเลยครับว่า “YOU CAN DRAW WE CAN DO”
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่บริษัท Micro Precision ซึ่งเปิดมาแล้วกว่า สามสิบหก ปี จากโรงงานผู้ผลิตชิ้นส่วนของเล่นและรอกตกปลา ปัจจุบันนี้ได้หันมาผลิตชิ้นส่วนที่มีค่าความแม่นยำระดับไมครอน เมื่อ สามสิบหก ปีที่แล้วทำไมถึงใช้ชื่อว่าบริษัท Micro Precision คะ
ครับเริ่มต้นธุรกิจของคุณพ่อเองเลยเนี่ยท่านเริ่มต้นจากการผลิตแม่พิมพ์นะครับแล้วก็เครื่องจักรเครื่องแรกที่ท่านได้ซื้อเนี่ยก็คือเครื่องไวคัต ซึ่ง สามสิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นเครื่องที่มีความละเอียดสูงที่สุดละ และเหมาะกับงานทำแม่พิมพ์ที่สุดละ การที่มีเครื่องจักรที่มีความละเอียดสูงเนี่ยทำให้ แม่พิมพ์ที่ผลิตออกมาเนี่ย มีคุณภาพสูงตามด้วย การ ใช้งานแม่พิมพ์หรือเอาไปฉีดต่อเนี่ยก็จะได้ product ออกมาที่มีคุณภาพสูงตามไปด้วยครับ
แต่ก่อนทำรอกตกปลาแล้วปัจจุบันได้มาทำชิ้นส่วนยานยนต์ได้ยังไงคะ
แต่ก่อนเลยเนี่ยโรงงานเราตั้งอยู่ที่พระรามสามนะครับตรงแถวสาธุประดิษฐ์นะครับก็ทำผลิตแค่แม่พิมพ์อย่างเดียวแต่ก็ไปไปมาๆก็คือลูกค้าก็ request
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆคุณพ่อท่านเองก็เป็นคนที่ ไม่เคยปฏิเสธโอกาสอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เลยมีการลงทุนเครื่องจักรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปีทุกปีจนพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันคับแคบเกินกว่าที่จะขยายต่อไปได้ละเราเลยมีความจำเป็นที่ต้องย้ายมาอยู่ที่บางพลีเทพารักษ์เนี่ยแล้วก็มาขยายต่อในพื้นที่ตรงนี้นะครับจนปัจจุบันเนี่ยเรามีโรงงานหลักๆเนี่ยคือสามโรงนะครับโรงผลิตแม่พิมพ์โรงฉีดอลูมิเนียมแล้วก็โรง machining ที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ เริ่มต้นมาจากความต้องการของลูกค้านะเราทำตามความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก ตาม motto ของบริษัทเลยครับว่า “YOU CAN DRAW WE CAN DO” นะครับคือลูกค้ามาพร้อมแค่ไอเดียแล้วก็ปากกาแท่งหนึ่ง draft ขึ้นมาบนกระดาษเราสามารถจะเสกชิ้นนั้นอ่ะให้เป็น product ให้กับลูกค้าขายได้ ครับ
คุณวรุตมองว่าอะไรเป็น Key Success ของบริษัท Micro Precision คะ
หนึ่งเลยเนี่ยผมมองว่า เรื่องเทคโนโลยีนะครับคือ Micro Precision เนี่ยเราไม่หยุดในการลงทุนด้านเทคโนโลยีเราพยายามหาเทคโนโลยีในการผลิตใหม่ๆ ทันสมัยเข้ามาเสริมสร้าง องค์กรเราอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะมีเครื่องจักรจัดงาน exhibition ที่ไหนเราก็จะพยายามไปดูเทคโนโลยีใหม่ๆตลอดเวลานะครับสองก็คือในเมื่อเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วเนี่ยเราต้องมีให้บุคลากรของเราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มตามเทคโนโลยีให้ทันนะฮะฉะนั้นเรื่องการ training ของในองค์กรเนี่ยก็จะมีอย่างสม่ำเสมอในการ training ในด้านการผลิต ในการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเรื่อยๆทุกปีทุกปีนะครับ สามคือ เครื่องด้วยเครื่องจักรที่เรามีและ facility ที่เรามีเนี่ย มีความทันสมัยล้ำสมัยที่สามารถจะผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนเครื่องมือแพทย์ได้ฉะนั้น เราอยู่เป็นแถวหน้าด้านการผลิตเพราะว่าเราครบวงจรตั้งแต่เริ่มต้นออกแบบ ออกแบบชิ้นงานออกแบบแม่พิมพ์รวมถึงการผลิตแม่พิมพ์ฉีดขึ้นรูปชิ้นงานจนมาได้เป็น product ชิ้นงานนะครับ ในราคาที่ถูกกว่าญี่ปุ่นและถูกกว่าประเทศต่างๆในยุโรปและก็เป็นราคาที่ สมเหตุสมผลในมุมมองของลูกค้า
ค่ะ
ครับ
คุณวรุตมีการปรับตัวยังไงบ้างคะในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน
เอ่อเรื่องคาร์บอนเครดิตผมมองว่ามันจำเป็นที่ต้องบังคับใช้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับซึ่งเราเองก็มีความตื่นตัวในเรื่องนี้อยู่อยู่แล้วโดยเริ่มต้นจากโรงฉีดอลูมิเนียมของเราที่เราคิดว่ามันค่อนข้างจะมี carbon emission เยอะที่สุดนะครับเราก็มีการปรับเปลี่ยนการทำงานของโรงฉีดของเราเนี่ย เพราะว่าโรงฉีดอลูมิเนียมเนี่ยจำเป็นต้องหลอมอลูมิเนียมตลอดนะฮะเพื่อ ใช้ในการขึ้นรูปในการฉีดเราก็มีการปรับเปลี่ยนเวลาการทำงานของเราให้กระชับลง จากเดิมเนี่ย เต็มๆเลยสามสิบวันแต่วันหนึ่งทำเต็มที่ก็อาจจะแค่สิบหกชั่วโมงนะครับตอนนี้เราก็คืออัดแน่นเลยให้วันหนึ่งทำเต็มที่ไปเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะว่าเตาหลอมอ่ะมันต้องเผาตลอดเวลาอยู่แล้วเราก็อัดเต็มที่เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่เราก็ทำงานเพียงแค่ยี่สิบวันแล้วก็อีกสิบวันเนี่ย ก็เป็นการปิดเตาไม่มีการหลอมหยุดการปล่อยคาร์บอนในช่วงสิบวันต่อเดือนนอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีการลงทุนด้านการกรองฟิลเตอร์ จากควันที่หลอมอลูมิเนียมออกมาครับเป็นฟิลเตอร์กรองอากาศสามชั้นเพิ่มจากเดิมเพื่อให้การปล่อยคาร์บอนออกมาน้อยที่สุด ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณวรุตมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ข้อมูลความรู้ให้กับทาง เอ็ม Report ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับช่อง M Report วงในอุตสาหกรรมด้วยนะคะสำหรับคลิปถัดไปเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับคุณวรุตในเรื่องใดอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะในคลิปนี้สวัสดีค่ะ